สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมื้อนี้มาหาเห็ดอีกแล้วจ้ามาดีพาเข้าป่าอีกแล้วจ้า หาเห็ดเหลืองอีกแล้วจ้าเห็ดมันปู มาเก็บเห็ดเด้อจ้าพี่น้อง
นี่จ้ามื้อนี้พ้อเห็ดดอกงามแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาดีพาพี่น้องมาเก็บเห็ดมันปูนำป่าคือเก่าจ้าแต่ว่าเป็นป่าใหม่จ้าพี่น้อง ดอกดอกงามงามอันนี้อยู่เทิงภูเขาเนาะจ้าเนาะ อากาศก็ดีจ้ามื้อนี้มาหาเห็ด นี่จ้าสวยๆ มื้อนี้ถือว่าโชคดีจ้าเป็นวันที่โชคดีได้พ้อเห็ดดอกงามจ้าเห็ดมันปูเหลืองๆสวยๆสดๆ ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยได้พ้อเห็ดมันปูงามจำมื้อนี้จักเที่ยเลยค่ะพี่น้องจ้า ดีใจหลายจ้าพี่น้องพาพี่น้องมาเก็บเห็ดงามๆจ้ามื้อนี้ นี่จ้ากลุ่มนี้ สะออนหลายจ้าพี่น้อง ดีใจแฮงจ้าสวยๆ งามคักพี่น้องงามงาม ถูกใจเลยมื้อนี้ได้เก็บเห็ดมันปูงาม มาเบิ่งเด้อพี่น้องสะออนบ่เบิ่งดู สวยจ้า
ได้เห็ดบานแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ได้เห็ดบานแล้ว มาหาปลาใหม่จ้ะมื้อนี้ ขึ้นมาบนเขาจ้ะมื้อนี้อ่าข้างล่างก็มีคนเขาหาไปแล้วล่ะจ้าเขากลับบ้านไปแล้วก็มี อันนี้คือ ขึ้นมาข้างบนเขาค่ะปลาใหม่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดบานจ้าดอกงามอยู่จ้าพี่น้อง
นี่แหละจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดชมบรรยากาศงามๆ อันต้นมอสก็เขียวเห็ดก็เหลืองค่ะสวยดีซับกันเนาะจ้าเนาะพี่น้อง อันตะกี้ตะก่อนมาดีอยู่บ้านเมืองไทยก็บ่เคยไปเข้าป่าหาเห็ดดอกจ้า สิเว้าประวัติให้พี่น้องฟังเนาะ มาเห็นเห็ดมันปูอยู่นี่ก็งามจ้าพี่น้องเห็ดมันปูอยู่ไทยบ่เคยหาจักเที่ยจ้า เข้าโคกป่าเห็ดก็บ่เคยไปหาแต่เห็ดอยู่นาเจ้าของเนาะ เป็นเห็ดเพาะเห็ดหัวหญ้าจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะสวยสะออนสะออนเห็ดงาม โอ้ยนี่ดงเลยจ้ะพี่น้องเฮ้ยถูกใจคัก ถูกใจคักมื้อนี้ ได้เห็ดสมใจอยู่จ้ะ เข้าป่าหาเห็ดก็ได้เห็ดสมใจเลยจ้ะมื้อนี้ มีคนเข้ามาอยู่ดอกจ้า แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาข้างบนเนาะ อันนี้มาดีย่างขึ้นมาข้างบนเขาจ้าพี่น้อง คนเขาเก็บไปเลาะๆทางเนาะ เห็นฮอยเขาอยู่จ้ะ ย่างขึ้นมาก็บ่ผิดหวังเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ถูกใจหลายมื้อนี้พ้อเห็ด แต่กี้แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยก็ไปหาเห็ดอยู่หัวไร่ปลายนาเจ้าของจ้ะ เห็ดหัวหญ้ากับเห็ดเผาะ ตั้งแต่โดนแต่นานมาแล้วล่ะจ้า แล้วก็บ่ได้ไปเคยไปหาเห็ดโคกเห็ดป่าจ้ะ ดอกสวยๆ พอมาอยู่เมืองนอกก็ได้หาเห็ดป่าก็ญ้อนว่าบ้านอยู่ใกล้ป่าแล้วก็บ่มีธุระอิหยังเนาะจ้ะเนาะ ว่างๆก็เลยขึ้นป่าขึ้นโคก ขึ้นภูเขาหาเห็ดเก็บเห็ด แล้วก็ม่วนเด้อจ้ะพี่น้อง อากาศก็ดีบ่ร้อน อากาศในป่านี่สดชื่นเย็นเย็นเย็นแบบเย็นสดชื่นเย็นเฟรชเลยเด้อค่ะพี่น้อง สดชื่นมากๆเลย ย่างหาเห็ดก็บ่ร้อนจ้ะ พู้นน่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยน่ะมันร้อนมันอ้าวเนาะจ้ะเนาะ เฮาเข้าป่าหาเห็ด เบิ่งดู สะออนหลายเห็ดงามมื้อนี้ ถูกใจอยู่จ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดซอยกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะมาดีมาหาเห็ดก็บ่ได้หาไกลบ้านดอกจ้ะอยู่นี่ อันเป็นภูเขาติดโนนบ้านเนาะจ้ะเนาะ อันมันก็มีทางย่างในอั่นภูเขาเป็นทางอั่นดินนี่แหละจ้ะ เป็นให้รถมาก็ได้ คนย่างกับหมาก็ได้จั่งซี้เนาะจ้ะ จักรยานมาก็ได้ ก็มีคนเขาย่างนำข้างทางหลายอยู่จ้ะ บ่ไกลดอก บ่เป็นตาย้านดอกจ้ะพี่น้อง ป่าก็ร่มรื่นดีจ้า
มาจ้าพี่น้องเก็บเห็ดมันปูเหลืองๆในป่าจ้ามื้อนี้ได้เห็ดเขาท่าจ้าพี่น้องงามอยู่โอ้เห็ดสวยๆจ้าวันนี้เก็บเห็ดเพลินๆจ้า มีคนเขาก็ขึ้นมาแต่ว่าเขามาบ่ถึงนี่ค่ะพี่น้องป่ามันกว้าง เขาก็ไปคนละทางกัน
มันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะมาหาเห็ดอยู่เมืองนอก ม่วนไปอีกแบบจ้าพี่น้อง เข้าป่าอยู่นำธรรมชาติ เป็นความสดชื่นเป็นความม่วนอีกแบบ แต่กี้แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยก็เข้าป่าอยู่กับธรรมชาติ มันจะมีช่วงหนึ่งจ้ะ ช่วงที่เข้ามาเฮ็ดงานในกรุงเทพ ช่วงหาเงินหาทองเนาะ อยู่กับเมืองหลวง อยู่กับ อั่น ชีวิตที่วุ่นวาย อันนี้ทุกมื้อนี้มาดีได้มาอยู่เมืองนอกนี่ก็คล้ายๆกับชีวิตแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเลยจ้ะ อยู่นำชีวิตแบบธรรมชาติบ้านนอกแบบ หากินแบบอยู่แบบวิถีบ้านบ้านแหมจ้ะ ม่วนคือสมัยเป็นเด็กน้อยเลยจ้ะ ปลูกผักกินเอง หาเห็ดกินเอง
ออกหลายอยู่จ้าพี่น้องมื้อนี้เห็ดออกหลาย ชุบ
นี่จ้ายังเก็บได้เรื่อยๆจ้ะ ข้างบนก็มีอีก เดี๋ยวสิไปเก็บข้างบนอีกจ้า เบิ่งดู มีทั่วๆไปล่ะจ้าเห็ดแต่บ่บ่ออกถี่ดอกค่ะ ออกเป็นกลุ่มๆอยู่ แต่ก็พอได้เก็บเนาะจ้าเนาะ เข้าป่าหาเห็ดม่วนจ้ะพี่น้องม่วนหลาย อยู่ในชีวิตแบบธรรมชาติ แต่กี้แต่ก่อนไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะจ้ะ เฮ็ดงานโรงงานเป็นผู้ผู้กันขายแรงงานเนาะ ตื่นขึ้นก็ไปเฮ็ดงาน ค่ำมาก็นอน ซื้ออาหารสำเร็จกิน แต่ตอนนี้มาอยู่เมืองนอกนี่ เฮ็ดกินเองค่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกินเอง หาอยู่หากิน ปลูกผักกินเอง
นี่แหละจ้าตาอ่าป้าเห็ด เพิ่นเอารถขึ้นมาลากไม้กับมาได้ค่ะโน้นๆสั้นๆรถเพิ่นก็ขึ้นมาได้จ้ะพี่น้อง
นี่จ้า มาพ้ออีกกลุ่มหนึ่งแล้ว ใช้ชีวิตแบบนี้ก็ม่วนดีเด้อจ้ะพี่น้อง หาเห็ดเข้าป่า ใช้ชีวิตแบบม่วนม่วนเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งเห็ดนำ นี่จ้าเห็ดตูมก็มีจ้ามื้อนี้ ตุ่มๆอ้วนๆบานๆงามๆก็มีจ้า อันนี้ก็กลุ่มหนึ่งอีกจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดม่วน มันจะออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าไปพ้อกลุ่มเขาซะแท้เนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ขอให้มีความสุขสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ ม่วนหลายจ้าเก็บเห็ดมื้อนี้เข้าป่าได้เห็ดสมใจจ้าเห็ดอันมันปูงามงามแหมจ้าพี่น้อง มีคนเขามาเก็บเขาก็สิได้ดอกงามๆคือกันนี่ล่ะจ้าแต่ว่าเพิ่นไปบ้านแล้วเนาะเห็นสามคนจ้าก็บ่ได้เบิ่งนำเพิ่นแต่ว่าอันมาดีนี่มาสวยจ้าพี่น้องมาเก็บห้าโมงเช้าจ้าก็จะกลับไปกินข้าวเที่ยงบ้านเที่ยงกว่าๆพู้นล่ะจ้าจั่งได้กลับบ้านเนาะก็สิเก็บไปอีกจักระยะหนึ่งก่อนนี่จ้าเอากล้องมาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเนาะจ้าเนาะงามดอกเห็ดกำลังงามเลยจ้าช่วงนี้เห็ดจะออกเป็นช่วงจ้าพี่น้องฝนตกมาแล้วก็เราก็รอประมาณสองมื้อเนาะจ้าเนาะก็มาเบิ่งก็ออกอันนี้กลุ่มนี้งามดีแท้จ้าพี่น้องเอ้ยสะออนหลายจ้าเบิ่งดูเห็ดมันปูสวยๆ
สวยงามจ้ะพี่น้อง
นี่จ้ามาพ้ออีกกลุ่มหนึ่งแล้วโอ้ยเห็ดมันปูสีทองสวยงามแต่เห็ดสวยๆ
หาง่ายคักพี่น้องมื้อนี้หาเห็ดบ่ได้เปิดป่าเปิดดงเลยพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดงามๆจ้าเก็บเห็ดงามๆในป่าจ้าสะออนหลายสะออนบ่พี่น้อง
ดีหลายจ้ามื้อนี้โชคดีหลายได้พ้อเห็ดงามจ้าพี่น้องเห็ดมันปูงามๆอันเห็ดมันปูนี่เอาไปผัดใส่เนยใส่เกลือแซ่บแซ่บเลยจ้าพี่น้องเอ้ยเอาไปหมกตำป่นก็แซ่บจ้าพี่น้องแต่ว่ามาดียังบ่ทันละแกงดอกจ้าเห็ดมันปูนี่มีแต่ผัดกับอันนึ่งก็แซ่บจ้าพี่น้องนึ่งนึ่งเห็ดมันปูงามงามสะออนสวยคักมื้อนี้รอบหน้าสิมาพ้อแบบนี้อีกบ่น้อพี่น้องเอ้ยงามคัก มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดมันปูงามๆซอยกัน ม่วนหลายเก็บเห็ดก็ม่วนไปนำเห็ดนี่ล่ะจ้า ให้พี่น้องรับชมอย่างมีความสุขเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้บ่ได้เว้าอิหยังมากมายดอกค่ะ เว้าตั้งแต่สะออนเห็ดนี่ล่ะจ้า สะออนหลาย เกิดมากำลังพ้อ
สวยจ้า
พ้อเห็ดมันปูดอกงามๆ เก็บเห็ดมันปูมื้อนี้ได้งามคักพี่น้องเอ้ย รอบหน้าสิได้งามแบบนี้บ่น้อ สิพ้อบ่น้อแบบนี้ การเก็บเห็ดนี่ก็เป็นแบบอย่างหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ท้าทายตั่ว เราสิรู้ได้จั่งใดว่าอา อาทิตย์หน้ารอบหน้าเราสิไปเก็บได้เห็ดงามเนาะจ้าเนาะ เป็นคล้ายคล้ายกับ อั่น ผ่านมาแล้วผ่านไปเลยตั่วนี้ แบบว่าไปพ้อของงามก็พ้อเลย รออีกรอบหน้าก็บ่มี บ่มีงามแบบนี้ รึงามกว่านี้ก็บ่รู้จักเนาะ เป็นสิ่งที่คาดเดาบ่ได้จ้า สวยสวยสะออน งามหลาย สวยงาม สะออนเห็ดงาม มาสะออนเห็ดงามนำมาดีเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า มาเบิ่งเห็ด มาเก็บเห็ดม่วนม่วนจ้า เข้าป่าก็บ่ร้อนจ้า อากาศดีดี นี่จ้า เห็ดสวยสวย ป่าเมืองไทยมาดีก็บ่ได้เข้าดอกจ้า ร้อนโพดเนาะ แต่ว่าเมืองนอกนี่คันว่าเก็บเห็ดก็มันแหน่อยู่จ้า เพราะว่าเห็ดมันหาง่ายแหมพี่น้องนี่ คันออกก็ง่ายง่ายจั่งซี้ล่ะ นี่จ้าจะย่างกลับบ้านแล้วมาพ้ออีก กลุ่มหนึ่งเนาะ เป็นกลุ่มกันอยู่นี่ เป็นก้อนอยู่นี่จ้า อันนี้ค่ะ เห็ดตาหนึ่ง ตาหนึ่งเพิ่นถือไปก่อนเนาะจ้าเนาะ กลับบ้านจ้ะมื้อนี้ นี่ค่ะเห็ดที่ทำความสะอาดแล้วจ้า ทำความสะอาดเห็ดแล้วมาถึงบ้านแล้ว ฝนตกจ้าพี่น้อง ฝนตก สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ ร่ำรวยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจ้า